สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยว คนเก่าคนเดิม คนหน้าเดิมนะพี่น้องเนาะ ก็มาขอแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะครับ ขอแจ้งข่าวเพิ่มเติมให้พี่น้องทราบนะครับเนาะ เพราะหยังมันเป็นวาระเร่งด่วนก็ว่าได้นะไปนะครับ เป็นวาระเร่งด่วน ก็คือเป็นข่าวด่วนจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า Winya เห็นแล้วมันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะครับ คือถนนนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยคือถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพ นี่นะครับ ถนนมิตรภาพ หมายเลข 2 นั่นเองนะครับ หมายเลข 2 ทางหลวงหมายเลข 2 นะครับ อันนี้เดินทางมาจากเมืองอุดรนะครับ มุ่งหน้าเข้าขอนแก่นนะครับ อีกเลนตรงข้ามกันนะคือเข้าไปเมืองอุดร ออกจากขอนแก่นออกมานะครับ เริ่มคลิปตรงหน้าโรงพยาบาลนี่แหละครับ โรงพยาบาลน้ำพองนี่แหละ มาแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบนะครับ เรื่องการก่อสร้างสะพานอยู่ด้านหน้านี่ พี่น้องสังเกตบ่ แวบๆ อยู่นี่ เห็นบ่นี่ ไฟแวบแวบแวบ เห็นบ่ 1 กิโลเมตรน่ะ งานก่อสร้างสะพาน ที่เฮาแนมเห็นอยู่นี่คือสะพานน้ำพอง ข้ามแม่น้ำพองนะครับ ขอแจ้งข่าวเป็นทางการนะครับ ก็คือวาระเร่งด่วนก็ว่าได้ เพราะว่าเห็นแล้วมันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายมากๆ เพราะมันเป็นถนนสายหลักของภาคอีสานทางเหนือนะครับ อีสานเหนือ ก็คือสิเดินทางมาจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปอุดรธานี เมืองหนองคาย เมืองหนองบัวลำภู เมืองเลย เมืองสกลนคร นครพนมต่างๆ อันแล่นเส้นนี้นะครับ สายใช้ถนนมิตรภาพเนาะ ระหว่างตรงอำเภอน้ำพองนอกนะครับ ตรงสะพานนะครับ เห็นบ่พี่น้อง แต่พี่น้องเดินทางมาจากเมืองอุดร สะพานตรงเนี้ยเห็นบ่ สิข้ามแม่น้ำพองเนี่ย ลงปุ๊บไปเนี่ยนะ ข้ามสะพานไปแล้ว ลงไปนั่น ตรงสะพานลอยอยู่ตรงตลาดน้ำพองนั่นแหละครับ ตรงนั้นนะครับ ถ้าคลิปที่แล้ว ถ้าพี่น้องติดตามเนาะ ที่ Winya พาขับรถเลาะเบิ่งอะนะครับเนาะ พี่น้องคงสิเห็นนะครับ ติดตามคลิป Winya นะครับเนาะ ก็สิเห็นว่ามันเป็นจั่งใด มันคับแคบแบบใด มันเสี่ยงแบบใด มันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายแบบใดนะครับเนาะ เพราะว่าถนนจักเลน พี่น้องลองสังเกต หนึ่ง สอง สาม สี่เลน เฮาไปสี่เลน ลงสะพานไปแล้วบีบเป็นเหลือเลนเดียว เกิดรถไปบักแฮง เกิด 103 104 105 แล่นไปบักแฮง ต่างคนต่างเร็ว ไปฮอดหั่นเอาบ่อยู่เด้ครับ แบรีเออร์เขาเจ้าตั้งกันไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันอันตรายมากเนาะ อันตราย นั่นแหละ ให้พี่น้องระวัง ถ้าเกิดเดินทางมาจากเมืองอุดรธานีนะครับ ผ่าน มาเบิ่งฝั่งนี้ มาเบิ่งฝั่งที่ท่านเดินทางมา <coughs> นี่นะครับ ถ้าพี่น้องเดินทางมาจากเมืองอุดรนะครับ มาด้วยความเร็ว ผู้เพิ่นมาจากทางอำเภอกระนวนนี่ ก็อำเภอกระนวนสิออกมานี่ เห็นไหมครับ สิออกมาเชื่อมกันนะตรงนี้นะครับ โอ้ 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 นะครับ เสียวนะครับ เสียวนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่น้องขับรถออกมาจากเมืองอุดร มาฮอดเขาสวนกวาง มาฮอดเข้าเขตอำเภอน้ำพองนี่ เห็นไหม ตรงหินกอง ให้พี่น้องจงระวังและก็ลดความเร็วนะครับ นี่ถนนมาจากเมืองอุดรนะครับเนาะ มุ่งหน้าไปนี่ละ อาดลาดอาดลาดเลยเนี่ย เส้นปัญหาคือเส้นขาเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ มาจากเมืองอุดรมุ่งหน้าไปเมืองขอนแก่น ตรงสะพานน้ำพองนะครับ สะพานน้ำพอง ตรงที่ข้ามไปอำเภอน้ำพองเนี่ย ตรงที่สะพานข้ามน้ำพองนะตอนเนี้ย เห็นปะ ลงสะพานไปแม่นเลยเด้ครับ ให้พี่น้องสังเกตนะครับ ตรงหน้าโรงพยาบาลเด้อนะ สะพานลอยโรงพยาบาล เพราะ Winya ถ่ายคลิปอยู่ตรงสะพานลอยโรงพยาบาลเนาะ เป็นหยังจังมาจะเว้าดูแท้ว่าสิว่า มันเสี่ยงอันตราย เกิดการอุบัติเหตุได้ เกิดอันตรายได้ต่อพี่น้องประชาชนที่ใช้รถ เป็นวาระเร่งด่วนเลยเด้นี่ Winya มานะ ให้สังเกตนะครับ ไฟแวบๆอยู่เห็นปะ สองฝั่งเลย เป็นหยังติดฝั่งนี้ฝั่งเดียว เพราะว่าทางนี้มันสิเข้าไปสู่ตรงสะพานที่เขาเจ้าปิดถนนอยู่นั่นนะครับนะ จากสี่เลนบีบเข้าไปเหลือเลนเดียว พี่น้องลองคิดเบิ่ง รถหลายๆ หรือค่ำๆมาอันตรายนะครับ ให้พี่น้องสังเกตนะครับ หันแล่นมาฮอดตรงอำเภอน้ำพอง หรือโรงพยาบาลอำเภอน้ำพองนะ โรงพยาบาลน้ำพองนี่ ตรงสะพานลอยนะครับ ให้พี่น้องระมัดระวังเลยนะครับ เบาเลยครับเด้อ อย่าหลับเร็วเด้อ สังเกตตรงไฟแวบๆอยู่ตรงข้าง อยู่ตรงร่องกลางถนนนะครับนะ นะครับ หรือว่าตรงนี้ล่ะ ตรงที่ออกจากอำเภอกระนวนมาได้เนี่ย พี่น้องเห็นปะนะครับ ตรงนี้แหละ ตรงป้อมตำรวจก็ว่าได้นะครับ ตรงป้อมตำรวจก็ว่าได้นะ ให้ระวังเลยนะครับเด้อ ข้ามสะพานแม่น้ำพองไปนั่น ให้ระวังเลยนะครับ อันนี้จุดแรกที่เริ่มคลิปก็คือเริ่มจากขาเข้าเมืองขอนแก่นมาจากเมืองอุดรนะครับนะ นี่เด้อ มาจากอำเภอกระนวนนะครับ เขามาเชื่อมกันตรงนี้แหละ นี่นะครับ ก็เลยเป็นห่วงนะครับ รู้สึกว่าเป็นห่วงกันนะครับ ในสิ่งความปลอดภัย คนใช้รถใช้ถนนบางทีเพิ่นบ่รู้คือเฮาเด้ครับ เฮาคนท้องที่เฮารู้อยู่แล้ว ผู้เขาเจ้าเดินทางไกลๆมาบ่ฮู้นะครับ ว่าถนนหนทางเขาเจ้าสร้างอยู่ตรงไหน รื้ออยู่ไหน กั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สิว่าโอ้ยคือสินั่นแท้บัดสิว่าเข้าใจอยู่ครับ บางทีคนเฮามันขับรถมารถหลายๆมันเมื่อยเนาะ อาจสิเพลียนะครับ ยามคืนนี่สิ ยามเว็นนี่สินะ พอมาจ๊ะเอ๋รถเร็วๆมาแล้วมาอยู่เลนขวาสุด อยู่ๆมาออกซ้ายสุด กะทันหันรถมาเร็วเฮ็ดจั่งใด เกิดบ่เอาบ่อยู่นะครับ ได้ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะครับนะ ให้ระมัดระวังกัน เอา เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งช่องนั้นนะครับ ช่องขาเข้าเมืองขอนแก่น นี่เลนเนี่ย เลนที่ถ่ายอยู่นี่คือขาเข้าเมืองขอนแก่นนะครับนะ นะครับ ขาเข้าเมืองขอนแก่นเนาะ เนี่ยพี่น้องตัวระวังนะ นะครับ กะสิสั่นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเอามือจับโทรศัพท์ถ่าย บ่ได้เอาขากล้องถ่าย มื้อนี้บ่ได้เตรียมมานะครับ ก็ขออภัยหลายๆ นี่นะครับ เพราะว่าพี่น้องสังเกตว่ารถแล่นเร็วส่ำใด เอา เนี่ย รถเขาเจ้าแล่นเร็วส่ำใดนี่ ความเร็วของรถอย่างต่ำก็ 120 103 แต่ละคันแม่นบ่ เพราะถนนมันตรง เห็นบ่ ตรงเร็วเลยนะครับ มาจากเมืองอุดรเด้อนี่ มาจากทางเมืองอุดร ถนนหมายเลข 2 ก็คือทางหลวงหมายเลข 2 นะครับ คือหมายเลขถนนมิตรภาพ ถนนมิตรภาพนั่นแหละนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งเลนขาออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางอุดร อันนี้เลนไปเมืองขอนแก่นนะครับนะ คันพี่น้องเดินทางมาจากทางเมืองอุดรนะ มุ่งหน้าไปขอนแก่น ตรงน้ำพองเฮานี่นะ น้ำพอง สะพานลอยน้ำพองนี่แหละครับ เว้าง่ายๆเลยนะครับ ให้ระมัดระวังเลยเด้อ ฝากฮอดกัน คิดถึงกัน ห่วงกันนะครับ ถึงได้มาบอกมากล่าวกันเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ฮักบ่หวงบ่บอกกันดอกเด้อพี่น้อง สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เฮาบอก เฮาบอกกล่าวกัน เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนั่นก็คือเฮาบ่งบอกนะครับ โทรศัพท์อาจสิยึกยักจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอามาเบิ่งเลนนี่บาดนี่ เลนขาออกจากขอนแก่นนะครับ สิให้บอกตรงใด สิให้บอกว่าจังใดนะ เอามาติดตาม นี่ถนนไปทางเมืองอุดรนี่ นี่ไปมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรนี่ เลนซ้ายเด้อนี่ครับ เลนซ้ายเด้อนี่ Winya ยืนอยู่สะพานลอย นี่เลนซ้ายเนาะ ยืนอยู่บนสะพานลอย ถ้าพี่น้องเดินทางมาจากเมืองขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรนะครับ ไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์ ไฟแดงแยกเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นั่นแหละครับ เลยไฟแดงแยกเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อันนี้หมายถึงว่าถนนหมายเลข 2 นะครับ ก็คือถนนมิตรภาพ ระหว่างจากตัวเมืองขอนแก่นไปเมืองอุดร ก็คือช่วงเลยไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์ มุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรนะครับ โอ้ย ไอจักหน่อยพี่น้อง ก็เลยฝากถึงฮอด FC นะครับ ที่ใช้รถใช้ถนน คลิปที่แล้วพี่น้อง คันได้ติดตามคลิป Winya ต่อเนื่องเนาะ ก็สิฮู้ นะครับ ว่าจุดใดที่มันอันตรายที่สุดก็คือคลิปที่ผ่านมาน่ะ Winya ขับรถไปตรงนั้นเลยนะครับ บาดนี้เลยมาเสริมอีก ติดตามอีก ย่านพี่น้องบ่รู้ว่าทราบข่าวสารแบบนี้นะครับ ข่าวแบบนี้ ถ้าออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดร ไปทางเมืองหนองคายนะครับ ก่อนจะข้ามลำน้ำพอง สะพานลำน้ำพองนะครับเด้อ ลำน้ำพองเก่า เอาเว้าซื่อ สะพานลำน้ำพองเก่า ตรงสะพานน้อยๆ เตี้ยๆ นะครับ ตรงสิถึงตลาด ตลาดที่มีธนาคารหลายๆ นะครับ ตรงน้ำพองตรงนั้นนะครับ ให้พี่น้องชะลอระมัดระวังเลย มีแบรีเออร์ตั้งอยู่ดอก มีสัญลักษณ์บอกอยู่ดอกนะครับ มีสัญลักษณ์บอกว่าให้ระมัดระวังอยู่นะครับ ให้พี่น้องจงเตรียมตัวระมัดระวังนะครับ เพราะรถมันแล่นเร็ว เกิดยามคืนแฮ่งสิอันตรายหลายนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องเดินทางมาจากทางเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรนะครับ ถ้าลงมานะครับ ขึ้นมอ เริ่มความสนใจนะครับ ให้ชะลอความเร็วนะครับ ตรงศูนย์คูโบต้านะ คูโบต้าเนี่ยแหละ อยู่ซ้ายมือนะ คันมาจากทางขอนแก่นนะครับนะ ศูนย์คูโบต้า คูโบต้านั่นแหละ คูโบต้านั่นแหละนะ อยู่ซ้ายมือนะ ก็แล่นมาจักหน่อยนะครับ ตรงปั๊มน้ำมันบางจาก อยู่ขวามือตรงข้ามกันนะครับ จุดนั้นเลยเด้อ ให้พี่น้องระมัดระวัง ชะลอความเร็วอย่างเร็วนะครับ ให้เตรียมพร้อม ชะลอความเร็วนะครับ คิดฮอดกัน คิดถึงกัน ห่วงกันนะครับ ถึงได้มาบอกมากล่าวนะครับเนาะ ยามติดตามคลิป Winya Winya ก็บอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่นบ่ อย่าลืมถ้า FC ใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ เด้อ เพื่อแจ้งเตือนแม่นบ่ ก็หมายถึงว่าแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิได้เห็นก่อนหมู่นะครับ สิติดตามก่อนหมู่สินะครับเนาะ นี่แหละครับ ถนนสะพานน้ำพองแม่นบ่ หลุดจากตลาดตรงนั้นแล้ว ตรงที่เขาเจ้าปิดแล้ว ออกมาก็สิโล่งยาวตลอดเลยนะครับนี่ มุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรธานี ไปบักยาวเลย อาดลาดพูนเลยพี่น้อง ตรงดิ้วนะ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนสายตรงอยู่แล้วนะครับ ความสวยงามโดดเด่น ถนนมิตรภาพ ถนนหมายเลข 2 นะครับ ช่วงระหว่างแยกเขื่อนอุบลรัตน์มาอำเภอน้ำพอง ให้พี่น้องระมัดระวังที่สุดนะครับ เพราะมีงานก่อสร้างสะพาน รื้อสะพานใหม่เลย จากสี่เลนมาบีบเหลือนะครับ เหลือหนึ่งเลนนะครับ มันก็สิเบียดกันหน่อยหนึ่ง ย่านพี่น้องมาด้วยความเร็ว โดยที่บ่รู้ว่าปัญหาอยู่ข้างหน้ามันมีหยังแน่ สิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้ามันมีหยังแน่ Winya พาเที่ยวเป็นสื่อกลางให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนเนาะนะครับ อันนี้ก็ออกมาจากกระนวน อำเภอกระนวนนะครับเนาะ นะครับ เส้นนี้นะครับ ตอนนี้ Winya อยู่เทิงสะพานลอย ตรงหน้าโรงพยาบาลน้ำพองเฮานี่แหละนะครับ อยู่จุดนี้แหละนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้น Winya ก็เลยห่วงนะครับ ว่าพี่น้องเดินทางกลางค่ำกลางคืน หรือเดินทางมาโดยความเร็ว อาจสิมาจ๊ะเอ๋งานก่อสร้างอยู่ข้างหน้า เฮาสิได้เตรียมตัวไว้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งเหล่านี้ Winya คิดว่าอาจสิมีประโยชน์ท่านผู้ชมอย่างยิ่ง เกิดว่าพี่น้องสิเดินทางมา โอ้ พอดีจะเดินทางไปอำเภอน้ำพองพอดี จะเดินทางไปทางอุดรธานีพอดี ติดตามคลิป Winya ก็สิ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ Winya ก็เลย นี่เห็นบ่ แวบๆ เพราะหยังพี่น้อง แวบๆ แวบมาน่ะ อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดได้ทุกเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละฝากฮอดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากฮอดพี่น้องทุกคนนะครับ นี่แหละ ข้ามสะพานไปเนี่ยแม่นเลยนะครับ ข้ามสะพานไปนี่จะเดินทางมาจากเมืองอุดร ข้ามสะพานน้ำพองลงไปแม่นเลยนะครับ อันตราย คันมาจากทางขอนแก่นกะศูนย์โตโยต้านั่นแหละนะครับ ศูนย์โตโยต้า ศูนย์คูโบต้า คูโบต้านะครับ อยู่ซ้ายมือ ด้านขวามือก็เป็นกำแพงวัดนั่นแหละนะฮะ ให้ระมัดระวังเลยนะครับนะ นะครับ ก็ฝากเตือนกันนะครับ พี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะ อยากให้พี่น้องเดินทางไปไสมาไสปลอดภัย คันเกิดอุบัติเหตุมา คือเกิดความเสียหายขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตและทรัพย์สินนะครับ พี่น้องประชาชนเสียหายเนาะ ก็เลยแจ้งเตือนกันเนาะ เตือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อันตรายจากอุบัติเหตุมากมายก่ายกองเลย Winya ติดตามคลิปต่างๆ หรือเกิดติดตามโฆษณาต่างๆ นะครับ เกิดอุบัติเหตุด้วยรถยนต์นี่มากถึงเป็นหลายแสนคน พิการก็หลายหมื่นคน หลายแสนคน เสียชีวิตก็มากมายนะครับพี่น้อง มิฉะนั้น Winya คิดว่าคลิปที่ Winya เฮ็ดออกไป เตือนกันแจ้งกัน เพื่อเป็นห่วงกัน บ่อยากให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา บ่ว่าสิเป็นผู้ใดนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้รู้หรือผู้บ่รู้นะครับ ติดตามคลิป Winya ก็สิป้องกันเซฟกันไว้เนาะ ที่ดีๆ ขับรถอย่าประมาทพี่น้อง ที่แน่ๆ ขับรถอย่าประมาทนะครับ ไม่เขาก็เรา รถมันหลายนะพี่น้อง อ่ะ ส่ำนั้นแหละพี่น้อง มันสิยาวเนาะ เป็นห่วงกันก็เลยแจ้งให้พี่น้องทราบเนาะ <coughs> ครับ Winya พาเที่ยว ก็เลยเก็บภาพเหล่านี้มาฝากพี่ฝากน้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ทราบนำนะครับนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ว่าเกิดอะไรขึ้น กับถนนมิตรภาพนะครับ ก็คือเขาเจ้าปิดถนนหนทาง ให้เหลือเลนเดียว เพราะว่าเพื่อก่อสร้างสะพานใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ